อ่านี้หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elasticshop นะครับ เพื่อนๆ แอดไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elasticshop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ Line Elasticshop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัวแอดด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบใบมีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ แปด ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม ยู ไอ ดี ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ไอ ดี กับพาสแต่ว่าส่วนใหญ่จะมี ยู ไอ ดี เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ อ่าสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Joy of Life นะครับ วันนี้จะมาพูดแพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจไหนคุ้มไม่คุ้มนะครับ อ่าเรามาส่วนแพ็กเกจเลเวลนะครับ อันนี้ขอมีขอแนะนำเลยครับ แพ็กเกจเลเวลคุ้มมาก จะเป็นในส่วน สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ถ้ามีงบประมาณควรซื้อครับ เพราะว่ามันได้หินตีบวก แล้วก็ได้หินออฟ คือไอ้พวกนี้เอาไปตีพลังขึ้นหลายพันเลยครับ แล้วก็สุ่มอัญมณีห้าเลเวลห้าก็คือทำยากนะ แล้วก็ต่อไปคือดาบกิเลนก็เป็นแฟชั่นที่เป็นดาบบัลเลอร์เลยครับ สวยมากนะ เอาตรงสิบนะครับ มันก็จะมีหินเหล็กทรายมาให้ ห้าสิบ อัน ซึ่งก็จะบวกพลัง เอ้ย สองร้อย อัน ซึ่งบวกพลังเราเยอะนะครับ อ่าต่อไปในส่วนอัญมณีเลเวลแปด อันนี้หายากนะ ใส่ทีพลังขึ้นพันกว่า หมีมองว่าแพ็คเลเวลคุ้มหมดครับ อ่าต่อไปในส่วนเอ่อแพ็กเกจนะครับ อันไหนคุ้มไม่คุ้ม อันเนี้ยเวลา เราเปิดเนี่ยมันจะเป็นตู้กาชาหมุนครับ เวลาเปิดทีจะเสียทองทีละหกสิบก็ค่อนข้างคุ้มนะ ถ้าเกิดมันไปลงพวกของตีบวกของอะไรแบบเนี้ย ที่คุ้มที่สุดก็คือมอเตอร์ไซค์ครับ รถไซคานะ แต่ว่าหมีดูไม่ค่อยเท่เลย สู้รถไฟที่เขาแจก รถไฟแจกยังดูดีกว่าเลยเนี่ย รถไฟแจก นี่ครับ มอเตอร์ไซค์ตลก อ่ะต่อไปนะครับ ก็คือแพ็กเกจไหนคุ้มไม่คุ้มนะ อันนี้คือหมีได้ทดลองเติมด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำให้ด้วยนะครับ ตอนนี้มีกิจเติมเงินสะสมอยู่นะสำหรับคนที่กะจะไปเอาเอ่อคู่หูสีแดงก็จัดไปได้เลยครับ ห้าหมื่น นะ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง อ่ะต่อไปก็คือแพ็กเกจเติมรายวันอันไหนคุ้มนะครับ มีเจ้ามีลองเติม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้วไม่ค่อยคุ้ม อันนี้มันเลือกได้แค่อย่างหนึ่งนะ ตอนแรกคิดว่าเอ่อกล่องหนึ่งได้หมดเลย แล้วไอ้ไอ้ทองแทนที่จะเป็นทองแท้แม่งงกให้ทองล็อกหมีว่าไม่คุ้ม ที่คุ้มจริงๆนะ ที่หมีรู้สึกว่าคุ้มคือแพ็คหกสิบเก้า บาท ถ้าเพื่อนๆสุ่มเนี่ยทุกวัน เพราะว่าอัญมณีเลเวลแปดเนี่ยมันต้องใส่เอ่อหลายชิ้นมากครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตไปเปิดให้ดูนะ นี่เพื่อนๆดูเห็นไหมครับ อนาคตเนี่ยอัญมณีชิ้นหนึ่งเนี่ย เออชิ้นหนึ่งต้องใส่ทั้งหมดหกนะครับ เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเห็นปะเราต้องสุ่มเลเวลแปดเนี่ยให้ได้กี่ชิ้นเพื่อนๆลองดูครับ ประมาณห้าสิบชิ้นน่ะ อ่ะ ตีไป เพราะฉะนั้นเนี่ยหมีแนะนำว่าแพ็คหกสิบเก้า บาทควรซื้อครับ เพราะว่าถ้าเราได้หินอัญมณีเลเวลแปดมันก็ช่วยทำให้เราครบในเร็วถูกไหมครับ ไอ้ร้อยอีกอีกสองแพ็คแม่งไม่คุ้มอะถ้าถามหมีนะ เพราะหมีลองเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าไม่คุ้มเลยว่ะ อ่าจบไปส่วนแพ็ครายวันนะครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนแพ็คเอ่อแรกพบนี่ ถามว่าคุ้มไหมก็อันขวาใช้ได้อยู่ครับ มันได้หินคราฟของแดงเนี่ย แล้วก็ของเป็นของทำของแดงแต่ราคาห้าร้อยสี่ ห้าร้อยสี่สิบเก้าค่อนข้างตึงเลยนะ ถ้าเพื่อนๆคิดจะเติมเนี่ยมาเติมผ่านหมีได้จะเหลือประมาณสี่ร้อยห้าสิบนะครับ อ่าต่อไปอันนี้หมีว่าคุ้มสามร้อยสี่สิบเก้าบาท ถ้าเติมผ่านหมีจะเหลือตกอยู่ประมาณสองร้อยแปดสิบถึงสามร้อยนะ จะได้หินตีบวกห้าร้อยยี่สิบห้า อันนี้โคตรคุ้มเลยแบบไม่ต้องคิดมากคุ้มมาก ถ้าเกิดหมีเติมหมีก็จะเอาอันนี้แหละ อ่าต่อไปในส่วนแพ็คพวกนี้อันนี้คือสำหรับคนที่เงินเหลือๆแล้วอยากจะเอาของแดงใส่ทั้งตัวก็จากแพ็กเกจที่สามไปเลยครับ จะได้หินตีบวกหยกวิเอ่อหยกวิเศษห้าแล้วก็ได้ของด้วยนะครับ สามารถเลือกได้เกี่ยวกับของคราฟแดง อันอื่นมีเฉยๆอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะ อ่าต่อไปสิทธิพิเศษเกียรติยศอันนี้หมีว่าไม่คุ้มเลยสามร้อยสิบเก้าบาทแม่งได้กุญแจม่วงแทนที่ให้แทนที่ให้กุญแจทองแถมไอ้สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทแม่งเป็นทองล็อกอย่าหาจะหาซื้อนะอันนี้ไม่คุ้มถ้าเกิดมันเป็นทองแบบ อ๋อไม่ล็อกอ่ะ อันนี้ใช้ได้อยู่นะอ่ะต่อไปเป็นแพ็กเกจล่าอาหารเลื่อนรถนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเติมเนี่ยวันที่สามเห็นบ้างมันจะได้หินหยกวิเอ่อหยกวิเศษสามอันเอาไว้คราฟของแดงอันนี้สำคัญ แล้วก็มาวันที่เจ็ดเนี่ยจะได้อีกอันนึงแล้วก็เออเนี่ยวันสุดท้ายได้กล่องเลือกเห็นไหมครับเพราะนั้นหมีว่าอันนี้คุ้มหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเติมผ่านหมีจะเหลือประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบแล้วแต่วันนะ ราคาไม่ตรงอย่ามาว่าหมีนะเว้ยมันมัน rate มันอยู่ที่ ยู เอส เงิน ยู เอส นะครับ อ่ะต่อไปในส่วนสวัสดิการไทยพิงอันนี้หมีมองว่าคุ้มครับอันนี้มันอยู่ที่เลเวล คือเลเวลเกมนี้ไม่ยากเดี๋ยวผ่านไปหนึ่งร้อยเนี่ยถ้าเรานับทองจริงๆได้เป็นหมื่นนะในราคาสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทหมีมองว่าคุ้มมากถ้าเติมผ่านหมีน่าจะเหลือประมาณสี่ร้อยสามสิบ สี่ร้อยสี่สิบนะครับ อ่ะต่อไปก็คือถามหาของขวัญเนี่ยเก้าร้อยแปดสิบทองก็คือเราจะได้กุญแจเปิดตัวแดงเนี่ยฟรีเลยสิบดอกแล้วถ้าเกิดผ่านไปอีกห้าวันเราจะได้ทองคืนหมดเลยครับเท่ากับว่าอันนี้ไม่เสียอะไรได้ได้กุญแจฟรีๆก็เป็นแพ็คเป็นแพ็กเกจที่ควรเติมนะ อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับแพ็กเกจถามความคุ้มใช่ปะอันนี้คุ้มหนึ่ง อันนี้คุ้มสองอันนี้คุ้มสาม อันนี้คุ้มสี่ อ่ะคุ้มห้าแพ็คมีแค่นี้ครับแต่ว่าแพ็คนี้คุ้มก็คือหกสิบเก้าบาท เอาง่ายนะสายฟรีสายเติมน้อยอ่ะไม่รู้เติมอะไรเติมหกสิบเก้าบาททุกวันครับอย่างน้อยสุ่มอัญมณีเลเวลแปดอ่ะต้องได้สักอันแหละถูกไหม เพราะว่าเพื่อนๆต้องใส่อัญมณีเนี่ยอาวุธชิ้นของชิ้นหนึ่งใส่ทั้งหมดห้านะสิบชิ้นก็ห้าสิบชิ้นแค่นั้นเอง คนคนหาอัญมณีเร็วเออเร็วตันเร็วอ่ะพลังมันจะห่างกับคนที่หาอัญมณีช้านะครับประมาณนี้นะ ก็ไม่มีนะครับหมีก็สรุปทุกแพ็กเกจให้ฟังแล้ว โดยส่วนตัวที่หมีมองว่าคุ้มก็คือแพ็คเลเวอร์ครับกับบางแพ็คที่หมีพูดในตะกี้นะอ่ะเผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับยังไงอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับอยากให้หมีทำอะไรเกี่ยวกับ Joy of Life ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ